โอ้โห กัดน้ำกระจายเลยครับผม น่าจะชะโดครับ ย้ำไปดูครับผม อืม โอ้ สองทีแล้วครับผมไม่โดน มีความแม่นเลย ชะโดแน่นอน กัดแบบเอาเป็นเอาตายเลย ดูกันจุดนี้ครับผม หลุด กาดไม่แตก โดนครับคนนี้ โดดโชว์ครับ ช่อนครับ สายใหญ่เลยครับผม สักครู่นึงครับผมเดี๋ยวดูไซส์ปลาครับ นี่ครับผมมาดูไซส์ปลาครับ อ๋อนี่ครับเช้าๆ ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลย กับช่อนอ่างเก็บน้ำครับ ก็ตีไปบริเวณจุดนั้นนะครับผมทีแรกก็กัดไปทีนึงครับกัดไม่โดน ก็ตีไป ย้ำไปอีกครับผมก็รู้เรื่องครับผมกัดจนได้ครับผม ไซส์โลนิดๆครับผม นี่ครับผมกับเหยื่อที่ใช้ก็เป็น งานไม้ครับ กบทรายออนซอนนะครับ ใส่ยั่วเราได้ดีครับผมก็เลือกให้ให้ถูกกับสภาพหมายนะครับ โอกาสได้ตัว สูงครับ ฝากไว้ด้วยครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับ หาแต้มตัวต่อไปครับผม สุดจัดครับผม